คือวันนี้นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้าง Nohn United เราเตะตี 3อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำแต้มไล่จี้แมนซิตี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยแต้มตามหลังซิตี้เหลืออยู่ 3 คะแนนเท่านั้นเอง ในระหว่างที่ซิตี้เองก็กำลังวุ่นวายกับการที่น่าจะเตรียมตัวครับ สู้กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษในข้อกล่าวหาเรื่อง financial fair play นะฮะก็สุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่รู้นะแมนยูต้องสนแค่ตัวเองก็พอนะฮะมาดูกันที่ความพร้อมล่าสุดนะฮะแมนยูเราเมื่อวานนี้อีริกเทนฮากก็ออกมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมก็นักเตะที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือทางคาเซมิโร่อย่างที่เราทราบกันนะโดนแบน 3 เกม แล้วก็แมนยูไม่ยื่นอุทธรณ์ด้วยซ้ำก็ยอมรับแต่โดยดีเพราะ จากที่นักข่าวถามก็เหมือนเทนฮากเขาก็บอกว่ามันก็น่าจะค่อนข้างยากเหมือนกันนะในการที่จะไปอุทธรณ์เรื่องนี้กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็โอเคไม่เป็นไรไม่มี ทาง คาเซมิโร่เทนฮากก็ยังบอกว่าเรายังมีนักเตะคนอื่นนะที่ยังมีความสามารถนี่คือแมนยูนะโว้ยดังนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไงส่วนนักเตะที่ มีอาการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้แน่นอนครับก็นอกจากทางสกอตแม็กโทมิเนที่ยังไม่กลับมาครับอองโตนี่มาซิยาวสรุปมึงเจ็บ แล้วก็ไม่มีชื่อแน่นอนรวมไปถึงแอนโทนีฮะคือจากที่เทนฮากบอกมาเขาบอกว่าไปเจ็บจากจังหวะที่นั่นแหละชุลมุนตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็ไม่พร้อมผมก็ไม่รู้ว่ามึงเจ็บจากจังหวะนั้นจริงหรือว่าโดนอีริกเทนฮากลงโทษนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรแมนยูยังมีนักเตะหลายคนที่ลงสนามแทนได้นะฮะก็ต้องบอกว่า แมนยูเราแม้ว่าจะไม่มีคาเซมิโร่แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราน่าจะได้เห็นมาเซลซาบิเซอร์ลงในแดนกลางฮะดังนั้นคืนนี้ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามครับในมุมมองของผมเองนะในการเจอกับลีดเนี่ยก็จะมีทาง WDKR ครับเป็นโกนะปากหลัง 4 ตัวน่าจะต้องเอาชุดที่ดีที่สุดก่อนนั่นคือแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาตอนนี้ แม้ว่าเดโก้ดาโลจะหายเจ็บกลับมาแล้วน่าจะยังต้องใช้ทาง อารอนวันวิซาก้าครับเพราะอย่างน้อยเกมรับก็ เฮียโคตรเหนียวแน่นอะช่วงนี้นะส่วนเซนเตอร์ก็เป็นวารานจับคู่กับทาง ลิซันโดมาติเนสครับคู่กลางเฟร็ดครับจะได้จับคู่กับมาเซลซาบิเซอร์มีบูโน่เป็น playmaker หน้า 3 ตัวแอนโทนี ไม่ใช่ไออองโตนี่มาซิยายังลงไม่ได้ใช่ไหมก็เป็นทาง วาลเวกฮอตลงไปก่อนฮะส่วนหน้าซ้ายก็ต้องเป็นไอ้เจ้า มาคัสแรดฟอร์ดหน้าขวาก็เป็นเจดอนซานโชนะแล้วก็มีพวกอีแลงกาพวกกานาโชนะรอเล่นในม้านั่งสำรองครับซึ่งผมว่ากานาโชตอนนี้แม่ง น่าจะแบบอยากลงสนามเต็มที่หลังจากที่เกมที่แล้วพอเหลือ 10 คนอ่ะลงสนามไปแป๊บเดียวก็ต้องเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกครับผมว่าเด็กแม่งกำลังแบบไฟลุกเลยทีเดียวนะก็เดี๋ยวรอดูรูปเกมก่อนว่าจะเป็นยังไงฮะเจอกับลีดยูไนเต็ดลีดเพิ่งปลดเจสซี่มาร์ชไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมว่าแปลกในใจนะรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าจริงๆควรจะให้เจสซี่มาร์ชคุมทีมไปก่อนนะแม้ว่าจะเจอกับแมนยูไนเต็ด2เกมติดก็ตามแม้ว่าทีมจะผลงานไม่ดีก็ตามในฤดูกาลนี้แต่ว่าอย่างน้อยโมเมนตัมการ ซ้อมในทีมเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเพราะว่าเทนฮากเขาพูดเหมือนกันว่าปกติเนี่ยการเปลี่ยนผู้จัดการทีมแบบ ฉับพลันแบบนี้แล้วเกมถัดไปเลยซึ่งก็ไม่ใช่ผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยซ้ำเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวที่ตั้งขึ้นมาอย่างคริสอาร์มาที่เคยเป็นผู้ช่วยรับหลังหนึ่งเนี้ยมันอาจจะทำให้รูปแบบการเล่นมันมีความเป็นไปได้สูงว่ารูปแบบการเล่นอาจจะยังไม่เปลี่ยนจากเดิมนะแต่ว่ามันก็ยังดูแบบมีความวุ่นวายอยู่ในทีมนะครับผมคือการที่จะเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยแล้วที่ หลายคนโยงไปว่าเอ้ยเหมือนตอนที่แมนยูแพ้วิลล่าหรือเปล่านะฮะ ก็ไม่น่าจะใช่เพราะตอนนั้นวิลล่าโค้ชใหม่เขามีเวลาเตรียมตัว1สัปดาห์แต่เนี่ยลีดยังไม่มีเวลาเตรียมตัวนะแต่ก็เชื่อว่าเทนฮากก็คงไม่ประมาทแน่นอนเพราะว่าเทนฮาก ต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้แม่งเจอใครไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กแม่งใส่ผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มตลอดนะซึ่งลีดยูไนเต็ดเนี่ยจากหลายๆนะที่ผ่านมานะก็เกมรุกก็น่าจะยังคงดุดันเหมือนเดิมครับฝั่งซ้ายเนี่ยกยอนโต้เนี่ยตัวไล่จี้เลยดังนั้นผมว่าเจอกับวันบิซาก้าก็ไม่ง่ายนะ ลีดจะบุกเพลินก็ไม่ได้เพราะแมนยูเกมสวนกับเกมจู่โจมของเราเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะแล้วก็แมนยูหลังๆมาไม่ใช่เกมที่เวลาเจอคู่ต่อสู้เนี่ยที่ถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่มากมายเนี่ย เขาก็ไม่ได้เล่นแบบว่าตั้งรับแล้วรอสวนกลับนะแม่งจะช่วงชิงพื้นที่ในการบีบ pressing สูงนะแล้วก็ครองบอลเอากลับมาได้แล้วก็หาโอกาสในการทำเกมรุกหาโอกาสในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นคืนนี้เล่นในบ้านด้วยผมก็คิดว่าแมนยูเรามีโอกาสที่จะเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้แต่ทำได้หรือเปล่าตี 3เจอกัน